สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้แม่จีดสิมา
ปิ้งปลาทู
ปิ้งปลาทูเด้อ
ตำหมกถั่วพี่น้อง
สิมาปิ้งปลาทูตำถั่วกินแลงเด้อพี่น้อง
ส้มเนาะ
ปิ้งปลาทู ปลาทูเนี่ยบ่แซ่บคือปลาทูกลมๆมันน่ะแซ่บมัน
ปลาทูกลมมาแซ่บแล้วนะแม่
อืม
ป่าซาบะนะ
เออปลาซาบะหะบ่แม่นตัวรุ่นน้อยฮะ
รุ่นน้อยรุ่นอะไรนะพอดีกินได้ไหมเนาะ
อืม ตัวน่ะหาแซ่บมันอีก
น้อยกว่านี้อีก
ส้มตรงเนาะเลยเนาะคนเกียง
อาหารกาบแข็งกัน ได้บ่ละเอาบ่ ถามละบ่ละเอาบ่นะคือว่าฮะ เราบ่เอาบ่ละพอแล้ว
เดี๋ยวเราว่าเลี้ยงสองตัวซะก่อน
เออ หั่นปลาเด้อจ้า หั่นแล้วก็เอือบปิ้งเด้อพี่น้อง มันมาเอือบปลาเด้อพี่น้อง ใส่ผงนัว ใส่เกลือนิดหนึ่ง น้ำตาลมาให้แม่
อันนี้แม่เราก็สิมาใส่น้ำตาลพี่น้อง
ปลานิ่นนี่ก็สร้างหมดแม่
บ่ไปสิสุกแล้วพี่น้องอดอดใจรอจักน้อย
พี่ได้กระซึกเลยพี่น้องสุกแล้วเราก็สิตำมักถั่วพี่น้อง เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง
ปิ้งปลา
ยังข้างหนึ่งนะแม่เนาะ
นั่นแหละ
ยังข้างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้สุกเด้อข้างหนึ่งเด้อสุกแล้วพี่น้อง แม่เราก็ใส่น้ำตาลแน่กับมะเขือ
กระเทียมก็ใส่งีมหนึ่งเด้อพี่น้อง มาเด้อ เอฟ ซี ทางใกล้ทางไกลแม่ลายเอ้ยมากินตำหมักถั่ว ปิ้งปลาทูนข่อยเด้อจ้า
อันนี้อีแม่เราก็สิฮักมักถั่วใส่ครกนะพี่น้อง เขาเจ้าก็ลมเดียวดังหน่อยหนึ่งนะพี่น้องนะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละ
<laughs> ยาวโพดบ่แม่ตัวนี้
หึ
ตัวนี้ยาวโพดบ่จ้ะ
ยาวโพดบ่
โดย
ยาวยาวมันนะ
ต่ำเพิ่มมันฮักเคิงเด้อเนาะ
อืมเผื่อมันตำเฮาก็ตำมันก็หมุนเนาะ ต้องเฮ็ดสียาวๆพี่น้องเผื่อตำ
อืมยาวแต่ตอนนะ <laughs>
ตอนตอนโอ้โหตอนถั่วยาวบ่พี่น้อง บ่ตกใจก็ยาตอนมาคือว่าแม่จีนยาวฮะ ตำมันก็หมุนแล้วพี่น้อง
แม่ก็เริ่มต่ำแล้วพี่น้อง
นี่ ตำมักถั่วกิน กับปิ้งปลาทูเด้อพี่น้อง ซุเพิ่นเริ่มกันเช้าอุ่นน้อยกับพ่อ ร่วมกันปรึกษากันพี่น้องว่าสิไปเฮ็ดหัวมื้ออื่นว่าสักน้ำยัดแล้วอื่นสิออกไป เฮ็ดหัว
เฮ็ด ไปเฮ็ดหัวอยู่ผาสิงาเนาะแม่เนาะ
หัวอยู่พาสิงาหัวดินอ้นน้อยเด้อจ้ะ ร่วมกันแม่เจ๊กะหลายอันอยากเฮ็ดเนาะจักเฮ็ดแนวใด แม่จีก็ได้เงินจาก YouTube ก็ญาติเด้อพี่น้องญาติเอา
ยัดซื้อ
ญาติซื้อไปซื้อ
<laughs> เสียหลักกะสีแม่
ซื้อสังกะสีมาเมียนในพี่น้อง มันหัวยามพ้นพ้นตกไม่บ่อยู่เฮือน ขี้สังกะสีเข้าขี้เมียงหมดล่ะ แล้วสิโฮมเอาไปใส่ ญาติเอาแต่ละเดือนสิบ่ได้บ่ญาติเอาคู่เดือนคู่เดือนน่ะพี่น้องโฮมเมียน มันพอแล้วก็สิเฮ็ดบัดเดียว
จะเปลี่ยนบัตรเดียวนะแม่เนาะ
อืม หยุดบัดนี้เอา
ตามบัดนี้แม่เราก็สิแปะมันมันเล่นลงพี่น้องอ่ะ
ปลามันเล่นลง มะกอกน้ำหนักมันจะแซ่บ
กินปลาทูเฮาแม่ แม่นอันนั้นล่ะบ่จ๊ะ
มะนาวน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง
พอสีชุบหน่อยหนึ่ง
มะนาวน้อยหนึ่ง
น้ำมะนาวก็หลายจ้ะนะ
บ่ใส่หลายขอยัดส้ม ใส่ผงนัวด้วยจ้าหน่อยหนึ่ง สลัดกระแดกกันด้วยพี่น้อง มันอยากนอนกองหน่อยหนึ่ง ปลาแดกแซ่บนัวครัวนางทิพย์ด้วยจ้า ฮอด ลาวแล้วปลาแดกนางทิพย์ ฮอดมหาไซเด้อพี่น้อง
ตำข้าวปุ้นเชฟเลยจ้ะ
งวกงวกเด้อพี่น้อง งวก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 
คกก็ เงียบ คกย้ายนั่น
พื้นแป้นมันบ่สม่ำเสมอมันเลยเลยเป็นอันนี้พี่น้อง แม่จีกะ แบบบ้านๆแบบบ้านนอกนี่แหละพี่น้องกินไป จังซี่ล่ะ
บัดนี้ก็ปลากำลังจะสุกแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็สิเอาปลาใส่จานพี่น้องสิเอาไปกินพี่น้อง
แล้วเด้อจ้าบัดนี้มากินนำกันพี่น้อง อันนี้คือต้มเลือดอ้นซื้อมาแต่ละหกเด้อพี่น้องเด้อปิ้งปลาทู นี่คือกระปุ้นพี่น้อง
ขนมจีน
ขนมจีน มีกะทิให้ละพี่น้อง
น้ำจีน้ำยาเนาะนั่นเนาะ
ต้มเลือดคือกันตำหมักถั่ว ปิ้งปลามาเด้อจ้ามากินนำกันหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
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 มากินข้าวแรงแล้วมาจีดเด้อปิ้งปลาทูตำบักถั่วไม่ไล่มาเด้อมาเด้อ
ต้ม
เอฟซี ทางไกลทางไกลหมดสุขุสุคนเด้อ
ต้มก้อนเลือดบ่เนี่ย
ต้มกันเนื้อ
จ้า
พ่อแอกินขนมจีนน้ำเด้อพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นซื้อมาฝากแต่ย่อมมาลาดพี่น้อง
ว่าไม่ถูกมันลืมว่ามาให้แขก
เนี่ย
ไม่ถูก
เอาแบบลูกทุ่งก็ได้
บอกมา
ลูกทุ่งเลย ได้ได้แบบลูกทุ่ง
ลูกทุ่งก็คือบ้านนอกนะ
ลูกทุ่งนอกนะ
โอ้ยว้าว
สบายดีพี่น้องแงนขึ้นเลยพี่น้องตั้งกล้องสูงๆมากินข้าวแรงนำกันพี่น้อง ตำถั่วปิ้งปลาทู หนอ
มันกุ้งท่วงคอยเห็ดตอนขวยยาวใหญ่ละสมัครไว้นะคะ
เงาตอนเพื่อนเนาะ
มันจะได้เป็นมะถั่ว
พี่อ่ะ พอซื้อ
ปีหน้าแม่จี้เราสิปลูกบักถั่วพี่น้อง
ปีนี้ก็ได้
ถั่วพักยาว ปีนี้มันก็สิฮอดฤดูฝนแล้วเด้อ
นะ
โอ้ยยังหลายเดือนอยู่ ท่านกินอยู่หรอก
เข้มทั่วไฮเลยปะนะ
มันแค่เพราะมันมีบ่อนปลูกอะ
ปลูกดินจับฝนตกปลูกค่ะ
อืมบ่มีน้ำ
เดือนหกปลูกโลดแล้ว ถั่วหั่น
เดือนห้ามันทุกฝนตก
ถั่วปี
เบิ่งคลิปเจ้าของกับหัวพี่น้อง ด้านสร้างนะฮะและเบิ่งสร้างนะ
ไปเอาช้างอีกแล้ว
อืม
ตอนมาบ่เรือตอนไป
ตอนมา
ตอนไปเลยถึงกาย ช่วยเสียเงินโดนขับไปช้างช้าง
ไม่จะเสียเงินซื้ออัน
บ้านซีซีมันจะเสียเงินซื้อของกินให้มันนะ
อ้อย ซื้อ
ซื้ออ้อยซื้อ
ชื่ออ้อย
ซื้อกล้วย
กล้วย
เธอเหลือห้าพันบาท
อ่าพันอ่ามันหนึ่งห้าพัน ไม่ได้ซื้อให้กินสิบห้าพัน
คนหลายบ่
แต่ข้าวก็เริ่มแวะแล้วนะ
คนก็ ออกออกเข้าเข้าเข้าเจอสี่เจอห้าเจอสองเจอสาม
มือหลายก็หลายหลายแม่วะคนคนไทยใช่หรอ
เขาเริ่มเขาเริ่มนิยมหลายสามสมมาอีกที่ต้องมีคนนะกงน้ำนองเข้าสี่ห้ามือละ
ไก่ต้นมันได้ว่าแล้วก็เนาะสร้างนะ
อืมกินหลาย
น้ำตามันย้อยอยู่
มันกินหลายจะกินเพียง
เป็นต้นๆมือหนึ่ง
มันคนบ่เอาของกินไปเหยินยังจะกินเพียงว่าแล้วกัน
อืม
ไปต้นละ
น้ำตาย่อยอยู่แม่
น้ำตาเออน้ำตา
น้ำตาย้อย
แต่ต้นเลย
กราม
ใจตุ้นทางมากลาง
อืมมันน้ำตาย่อยอยู่ว่าเฮาอะ
ตอนยำหนาเซ็ตมันย้อยเนาะ
แฟนซื้อห้าพันซื้อสิบห้าพัน กล้วยสองอันสำโอ้ยสำแล้วแขนเฮาเนี่ย
โอ้ยมาโกะ
สองสองอันสองท่อนนะ ก็อ้อยมัดหนึ่ง
ห้าบ้านมัดหนึ่ง
ซื้อสิบห้าพัน
ขนาดว่า เป็น
งานบุญงานธาตุพนมเขาลงไปหลอก ขายอ้อย
เจ้าเจ้าก็เห็นภาษามาอยู่นี่แม่
เคยเห็นอยู่ปะ
คอยหาไปเที่ยวคอยซื้อเห็น
ช้าง
ซื้ออ้อยให้มันกินนะ
ตุ่นดีเลยช้างเขาเห็นตั้งแต่มือแรก
น้ำตาย้อยอยู่
หักตัวบนยังตัวน้อยลูกมันคำมาหลอกเลาะไปน้ำคน
แม่นบ่
ไปต้น
อันนี้
นั่งช้าๆเนาะ
แบบว่า ควรสร้าง
ถ้าคือแล้วก็
เรื่องเรื่องบ่ไหวแล้ว
ถ้าคือลักษณะหนึ่งกะ เอาเอาสร้างมาขายอ้อยเนาะเอ้าคนซื้ออ้อยแล้วให้สร้างกิน
ขึ้นขี่กับเจ้าพันมาเลยแม่เอ้ย
อืม
เห็นหลายคนแล้วนะขี่
คนละเจ้าพัน
เป็นแต่อีตนมันนั่นแหละเนาะ บัดน้ำตามันย้อยอะนะ
แบบมันมีหมู่มีคู่เหรอ
เออคนเข้าไปหันจะใครแน่ดีใจน้ำยุน
เอาให้ราคาละสองล้านบาทเราบ่ขายแล้ววะ
มีคนเข้าไปหันดีใจแบบ ยืนอยู่แล้วไม่มีใครเข้าไปเอาเอากินให้อันนั้นเนาะ
ช้างอายนั่นละปะ
อืมนั่นแหละ
สงสาร
อายมึงนอนในปีให้ละปะ
จักบ่เท่าหรอก
ไอ้นะคน
ด้วยค่ะไปไหน
ไม่เท่าหน่อยสี่สิบปลายปีเนี่ย
แม่นล่ะ
คนแต่งตัวเลือกดูดีเนี่ยหรอก อายนะ
เอากันว่าเรื่องสร้างพี่น้อง
เห็นอยู่ เห็นในคลิปชาวอื่นชาวอื่นกับเขาไปเลยเห็นบอกตัว เราไปเอาลูกเราไปเรียน
ตอนน้ำอีเต็กบนมีคนเลยเข้าไปใน
สร้างมันตัวใหญ่พี่น้องกินก็กินหลายบัด บัดนี้ควานช้างนี่บ่มีความสามารถที่จะเลี้ยง เลี้ยงช้างกันได้ ถือว่าอ้อย <coughs> มื้อหนึ่งโตนหนึ่งจะมี มีเงินมาแต่ไสมาซื้อโตนหนึ่ง
ต้องเฮ็ดไปวิธีที่น้ำเนาะเลี้ยงไปน้ำเนาะ
อืมบัดนี้
อ้อยกินกล้วย
กล้วยเด้น้ำเด้บัด
กล้วยกระเทือมกล้วยบ่มีกระตัดทอนกล้วยให้กิน
น้ำก็ขี้ลายมื้อหนึ่งต้องสองสามร้อยลิตร
ท่อนกล้วยเหรอเฮาอ่ะ
อืมทอนกล้วยได้เอาให้
บ่ได้มีกล้วยแต่พอมีท่อนกล้วยเราขาย
ตัดไปถอนไปถอน
ถอนกล้วยตัดเป็นท่อนเป็นท่อนซะนี้
ว่าเขาต้องซื้อตลาดไป
ซื้อตลาดไปพาเขาให้เอาเข้าบ่
เอา ให้เข้า
เอาให้หายแล้วเลี้ยงป้อนมัน
เนาะ
เขาให้ให้สร้างกินนะอย่างหิว
เขายากเลยเข้าไปคือกลัวตอนนั้น
ให้เท่าไหร่กินน้ำน้ำขายเงิน
คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่จีดพ่อแอร์ด้วยจ้า
อดมาใส่เด้อพี่น้อง
อิ่มแซ่บแบบบ้านๆนะจ้าสาวเหนือพาแซ่บ
บ่าวแพนสาวนกพี่น้อง
สาวนุกสาวน้องพาแซ่บเด้อจ้าแสงมหาไซจ้า
บ่าวแพนพาเพลินพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้องลี่สวรรณเขตพี่น้อง
สวัสดี
บายดีบ๊ายบาย
บาย
กินพร้อม ปั้นข้าวเต็มมือ